วันนี้เราสองคนจะมาสาธิตวิธีการทำภาชนะปลูกพืชนะคะ ซึ่งทำจากของเสียจากฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะคะเอาภาชนะตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากโครงการวิจัย ในโครงการการพัฒนาวัสดุอินทรีย์จากมูลไส้เดือนดิน และของเสียจากฟาร์มเลี้ยงสัตว์ เพื่อเป็นภาชนะปลูกพืชแบบสะดวกใช้ ซึ่งโครงการนี้ได้รับทุนสนับสนุนวิจัย การวิจัยมุ่งเป้าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ จากอดีตจนปัจจุบันนะคะ การเพาะปลูกกล้าของเกษตรกรและผู้สนใจทั่วไป จะมีความนิยมใช้ภาชนะที่ทำมาจากพลาสติกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกหรือว่ากระถางพลาสติกพลาสติกแบบนี้นะคะ เมื่อใช้ไปสักระยะนะคะ ก็จะเกิดการการเสื่อมสภาพนะคะ แต่ว่าวัสดุเหล่านี้ไม่สามารถย่อยสลายได้ตามสภาพธรรมชาตินะคะ ดังนั้นถ้าเรานำของเสียจากฟาร์มนะคะ เช่นหญ้าอาหารสัตว์นะคะ ซึ่งมีอายุมากนะคะ เขาจะมีคุณค่าทางโภชนะที่ไม่เหมาะสมต่อการเลี้ยงสัตว์ นะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำนมโคนะคะ ที่ได้จากโคเต้านมอักเสบ หรือว่าโคที่ได้รับสารปฏิชีวนะนะคะ นมโคเหล่านี้จะไม่สามารถจำหน่ายได้ ถ้าเรานำมาพัฒนานะคะ ร่วมกันกับมูลไส้เดือนดินนะคะ มูลไส้เดือนดินเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็มีความสามารถในการดูดซับน้ำได้ดีนะคะ เมื่อเราใช้กับดินแล้วเนี่ยจะทำให้ดินมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจึงได้พัฒนานะคะ วัสดุอินทรีย์เหล่านี้มาเป็นภาชนะปลูกพืชแบบสะดวกใช้นะคะ ซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งที่ช่วยลดปัญหามลภาวะของเสียภายในฟาร์ม และยังเป็นแนวทางในการใช้ประโยชน์ของเสียจากฟาร์มเลี้ยงสัตว์ได้ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มมูลค่าของเสียจากฟาร์มปศุสัตว์ได้ด้วยค่ะ ซึ่งขั้นตอนในการทำนะคะ จะมีหลักๆอยู่ สี่ ขั้นตอนนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ การเตรียมวัสดุนะคะต่างๆเหล่านี้นะคะ แล้วก็การนำนมโคเสียนะคะ มาทำกาว นะคะ ซึ่งจะได้กาวตัวนี้ขึ้นมานะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการผสมแล้วก็การอัดขึ้นรูปกระถางค่ะอาจารย์
ครับหลังจากที่เราได้ นะครับวัสดุที่เตรียมพร้อมที่ทำกระถางปุ๊บเนี่ยเราจะนำเข้าสู่กระบวนการในการอัดขึ้นรูปนะโดยใช้เครื่องอัด ขึ้นรูปเนี่ยกระบวนการเป็นโคเพสก็คือแบบอัดอัดเย็นถ้าพูดง่ายๆคือการอัดที่ไม่ใช้ความร้อนเพราะโดยการทำกระถางทั่วๆไปเนี่ยการจะทำให้ขึ้นรูปได้ผิวบาง นะครับคล้ายๆกับ กระถางพลาสติกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยต้องใช้ กระบวนการทำความร้อนเข้ามาช่วยในการทำให้เนื้อเนื้อประสานหรือกาวเนี่ยมันผสมเข้ากันแต่กระบวนการนี้เราหลีกเลี่ยงเพื่อให้ คุณค่าทาง ทางอาหารเนี่ยนะครับหรือว่าปุ๋ยเนี่ยที่ได้มาจากวัสดุทั้งหลายทั้งสามส่วนเนี่ยนะครับยังคงสภาพอยู่ในกระบวนการอัดเย็นโดยการใช้กระบวนกระบอกไฮดรอลิกนะครับอัดลงในแม่พิมพ์เพื่อให้ได้รูปทรงออกมาในรูปกระถางนี้
ค่ะซึ่งในกระบวนการผลิตเนี่ยเรามีการใส่จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพเข้าไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการอัดด้วยกระบวนการเย็นด้วยด้วยความเย็นใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะช่วยคงรักษาจุลินทรีย์ที่อยู่ในกระถางนี้ด้วยค่ะ
ครับซึ่งอาจเป็นกระถางแล้วก็อาจเป็นก้อน นะครับสำหรับที่จะใช้เพาะ เมล็ด เมล็ดพันธุ์พืชนะต้นถังขึ้นมาได้เป็นก้อนวัสดุแข็งแบบนี้แบบแบบที่เป็นเต็มแท่งนะครับกับที่เป็นแบบที่เป็นกระถางผิวบางแบบนี้